สวัสดีครับท่านผู้ชม การส่งกำลังรบทางเรือจำนวนมาก พร้อมนาวิกโยธินไปยังทะเลแคริบเบียน เพื่อทำสงครามยาเสพติดกับนิโคลัส มาดูโร มอโรส ประธานาธิบดีเวเนซุเอลา โดยรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์มองว่ามาดูโรได้ตำแหน่งประธานาธิบดีมาโดยไม่ชอบ แถมยังตั้งค่าหัวมาดูโรถึง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากข้อหาเป็นหัวหน้ากระบวนการค้ายาเสพติดข้ามประเทศ เป็นสาเหตุทำให้โคเคนไหลบ่าเข้าไปยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งการออกมาให้ข้อเหตุผลดังกล่าว หลายฝ่ายต่างตั้งข้อสงสัยครับว่า ทรัมป์ต้องการทรัพยากรน้ำมันจากเวเนซุเอลาและกายอานาหรือไม่ เมื่อปลายเดือนที่แล้วมาดูโรเขาได้ประกาศการส่งทหารกว่า 4.5 ล้านคนไปยังทั่วประเทศ ซึ่งเป็นอาสาสมัครที่ได้รับมอบหมายให้เสริมกำลังป้องกันกองกำลังจากการโจมตีทั้งจากภายนอกและภายในประเทศ นอกจากนี้ครับ เวเนซุเอลายังประกาศว่ากำลังส่งกำลังทหาร 15,000 นาย ไปยังชายแดนติดกับโคลัมเบีย เพื่อปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด ขณะที่สหรัฐอเมริกาได้ส่งเรือยกพลขึ้นบกถึง 3 ลำไปประจำการที่บริเวณดังกล่าวแล้ว และเพื่อเป็นการประกาศเจตนาว่า พวกเขาสามารถส่งทหารยกพลขึ้นบกเวเนซุเอลาได้จริง พวกเขาได้ทำการซ้อมการยกพลขึ้นบกทางตอนใต้ของเปอร์โตริโก ซึ่งมีสภาพอากาศและชายหาดคล้ายคลึงกันกับเวเนซุเอลาครับ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เอ่ยว่า การซ้อมยกพลขึ้นบกดังกล่าว จะเป็นการซ้อมยกพลขึ้นบกที่เวเนซุเอลาหรือไม่ก็ตามครับท่านผู้ชม การฝึกดังกล่าว มีนาวิกโยธิน และทหารเรือจากหน่วยนาวิกโยธินสำรวจที่ 22 เข้าร่วม กองพลนาวิกโยธินที่ 22 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองพลพร้อมรบสะเทินน้ำสะเทินบกอีโวจิมาได้ออกเดินทางจากนอร์ฟอล์กเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม มุ่งหน้าสู่ทะเลแคริบเบียนตอนใต้ กองกำลังดังกล่าวประกอบด้วยทหารเรือและนาวิกโยธินมากกว่า 4,500 นาย บนเรือ 3 ลำ ได้แก่เรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกชั้นวาส เรือ USS อิโวจิมาและเรือขนส่งสะเทินน้ำสะเทินบกชั้นซานแอนโตนิโอหรือ USS ซานแอนโตนิโอและเรือ USS Fort Lauderdale ซึ่งเรือเหล่านี้ได้รับการคุ้มกันจากเรือรบชั้นอาลีเบิร์ก 3 ลำ เรือลาดตระเวนชั้นติคอเดโลกา 1 ลำ และเรือดำน้ำอีก 1 ลำ และเพื่อเสริมกำลังทางทะเลเข้าไปอีก สหรัฐอเมริกาได้เสริมเรือพิฆาตชั้นอาลีเบิร์กอีก 1 ลำ และเรือลาดตระเวนติคอเดโลกาอีก 1 ลำ ไปยังทะเลแคริบเบียนแล้วครับ ซึ่งหากมองเรือชั้นอาลีเบิร์กที่อยู่บริเวณดังกล่าวจำนวน4ลำ เรือชั้นนี้มีท่อยิงขีปนาวุธแนวตั้ง VLS จำนวน 90 ท่อยิง ส่วนเรือลาดตระเวนชั้นติคอเดโลกาที่มีอยู่บริเวณดังกล่าวอีก 2 ลำ มีท่อยิงแนวตั้ง VLS จำนวน 122 ท่อยิง โดยตามยุทธวิธีเรือทั้งสองแบบมักติดตั้งขีปนาวุธโทมาฮอคลำละ 32 ลูก เนื่องจากต้องเผื่อช่องยิงอื่นไว้ให้กับขีปนาวุธแบบอื่นๆ และเมื่อนำมารวมกับขีปนาวุธโทมาฮอคในเรือดำน้ำอีก 12 ลูก มันหมายถึง เรือรบทั้งสองแบบจำนวน 6 ลำ และเรือดำน้ำอีก 1 ลำ สหรัฐอเมริกาจะมีขีปนาวุธโทมาฮอคใช้ถึง 204 ลูก นั่นมันมากพอครับ ที่จะถล่มเวเนซุเอลาได้อย่างสบายๆ แถลงการระบุครับว่า ภูมิประเทศที่ท้าทายและภูมิอากาศแบบเขตร้อนของเปอร์โตริโก เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับหน่วย MEU ที่ 22 ในการฝึกสะเทินน้ำสะเทินบกที่สมจริง และฝึกฝนทักษะเฉพาะทาง เช่นการลาดตระเวน และเทคนิคการเอาตัวรอด เพื่อให้มั่นใจว่ามีความพร้อมในระดับสูงขณะปฏิบัติหน้าที่ หน่วยอธิบาย ปฏิบัติการเหล่านี้เป็นโอกาสอันมีค่าในการฝึกร่วมกับกองกำลังรักษาดินแดน โดยใช้ประโยชน์จากสถานที่ฝึกทางทหารที่มีอยู่บนเกาะ หน่วย MEU ที่ 22 กำลังแสวงหาวิธีการขยายโอกาสในการฝึกร่วมกันอย่างแข็งขัน รวมถึงการฝึกซ้อมในป่า การฝึกซ้อมร่วม และกิจกรรมการมีส่วนร่วมของชุมชน ความพยายามร่วมกันเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค ความสามารถในการรับมือภัยพิบัติ และการสร้างขีดความสามารถร่วมกันพูดง่ายๆก็คือ การซ้อมรบในภูมิประเทศที่ใกล้เคียงกับสนามรบจริงนั่นแหละครับ และเพื่อให้ชัดเจนครับว่าทรัมป์ประกาศสงครามยาเสพติดจริง เมื่อวันที่ 2 กันยายน กองทัพสหรัฐอเมริกาได้โจมตีเรือขนส่งยาเสพติดลำหนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพีท เฮกเซธกล่าวเมื่อวันพุธว่า นี่ดูเหมือนจะเป็นการโจมตีเรือขนส่งยาเสพติดของแก๊งค้ายาครั้งแรกที่ร้ายแรง นับตั้งแต่ทรัมป์ส่งเรือรบมายังพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่ปฏิบัติการสกัดกั้นครั้งใหญ่ขอเน้นย้ำว่ามันจะไม่หยุดอยู่แค่การโจมตีครั้งนี้ นี่เป็นข้อความที่ชัดเจนมากถึงกลุ่มค้ายา ใครก็ตามที่ค้ายาในน่านน้ำเหล่านั้น และเรารู้ว่าถูกกำหนดให้เป็นผู้ก่อการร้ายยาเสพติด จะต้องเผชิญกับชะตากรรมเดียวกัน การปกป้องบ้านเกิดเมืองนอน และซีกโลกของเราเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวอเมริกัน ต่อมาทรัมป์เพิ่งได้เผยแพร่แถลงการณ์และวิดีโอที่ถูกเปิดเผยผ่าน Truth Social ของเหตุการณ์ถล่มเรือดังกล่าวว่า เช้าวันนี้ตามคำสั่งของผมกองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาได้ดำเนินการโจมตีแบบจลนศาสตร์ ต่อกลุ่มการก่อการร้ายยาเสพติด ทีนดีอาลูกัวที่ได้รับการระบุตัวตนแล้ว ในพื้นที่รับผิดชอบของเซาคอม TDA เป็นองค์กรก่อการร้ายต่างประเทศที่ปฏิบัติการภายใต้การควบคุมของนิโคลัส มาดูโร ซึ่งรับผิดชอบการฆาตกรรมหมู่ การค้ายาเสพติด การค้าประเวณี และการกระทำรุนแรง รวมถึงการก่อการร้ายทั่วสหรัฐอเมริกา และซีกโลกตะวันตก การโจมตีเกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มก่อการร้ายกำลังอยู่ในน่านน้ำสากล เพื่อขนส่งยาเสพติดผิดกฎหมาย มุ่งหน้าสู่สหรัฐอเมริกา การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้ผู้ก่อการร้ายเสียชีวิต 11 ราย ไม่มีกองกำลังสหรัฐอเมริกาได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีครั้งนี้ โปรดใช้สิ่งนี้เป็นสัญญาณเตือนถึงผู้ที่กำลังคิดจะนำยาเสพติดเข้าสหรัฐอเมริกา ระวังขอบคุณที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้ และแม้ว่าจะมีความพยายามซักถามถึงรายละเอียดของปฏิบัติการว่า เรือลำดังกล่าวถูกยิงด้วยอาวุธอะไร โดยมีการคาดว่านั่นอาจเป็นขีปนาวุธ Hellfire ที่ยิงจากโดรนเฮลิคอปเตอร์ หรือเครื่องบินรบ นักข่าวพยายามถามเฮกเซธและเขาตอบครับว่า ผมไม่สามารถเปิดเผยได้อย่างแน่ชัดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ผมบอกคุณได้เลยว่ามันแม่นยำมาก ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศมาโก รูบิโอกล่าวครับว่า บนเรือมียาเสพติดจำนวนมหาศาล เรามีเทปบันทึกเสียงที่พวกเขาพูด มียาเสพติดจำนวนมหาศาลเข้ามาในประเทศของเราเพื่อฆ่าคนจำนวนมาก และทุกคนเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี การยิงอย่างแม่นยำจะทำให้ทุกคนไม่กล้าทำสิ่งนี้อีก ก็ประมาณว่าเชือดไก่ให้ลิงดูนั่นแหละครับ ส่วนข้อความคำถามที่ว่าเมื่อไหร่จะเช็คบิลมาดูโรได้พีทเฮกเซธตอบครับว่า นั่นเป็นการตัดสินใจของประธานาธิบดีมาถูกถามว่า การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเป็นเป้าหมายของการซ้อมรบที่กำลังดำเนินอยู่ในภูมิภาคนี้หรือไม่ เขาตอบว่า เราอยากให้เขายอมมอบตัวมากกว่า แต่นั่นเป็นการตัดสินใจในระดับประธานาธิบดี และเราเตรียมพร้อมด้วยทรัพยากรทุกอย่างที่กองทัพอเมริกันมี ด้านประธานาธิบดีกุสตาโว เปโตร แห่งโคลัมเบีย ซึ่งต้องต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้าย การค้ายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ได้ออกมาประณามการโจมตีเรือลำดังกล่าวว่า เป็นการฆาตกรรมโดยระบุว่าเรือประเภทนี้มักจะถูกยึดโดยยึดยาเสพติดและจับกุมลูกเรือไม่จำเป็นต้องฆ่าเขากล่าว และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ